قومي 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 رقصي، وريهم جمالك يلا انتي.
สวัสดีค่ะ พบกับเราเช่นเคยนะคะ ช่อง N BIKE CHARAN วันนี้แม่ค้ากลับมาแล้วจากที่ห่างหายไปกี่วัน 1 วัน 2 วันนะคะ สวัสดีสำหรับท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูการเปิดเทอม ทุกคนก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวายกันหน่อยเนาะแต่แม่ค้าเอาใจช่วยนะคะ แล้วก็ยังไม่ลืมที่จะ นำรถสวยๆ สภาพดี แล้วก็มีเมนูเด็ดๆ มาให้ตลอดนะคะ แล้ววันนี้ก็เช่นกันค่ะ นั่นก็คือ เราจะมีรถของ ค่าย Honda นะคะ นั่นก็อยู่ข้างหลังของแม่ค้านี่เองนะคะ เป็นเจ้า CBR 650F ปี 2018 นะคะ คันนี้คือแบบว่า เป็นรถที่แบบว่า สภาพดีแล้วก็ไมล์น้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไมล์น้อยของแม่ค้ามันเท่าไหร่กันแน่ เดี๋ยวเราจะพาไปชมตัวรถโดยรอบกันก่อนแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูของแต่งของเจ้าคันนี้นะคะ ไปเลยค่ะ
Listen to the fever of the glitter bomba. Listen to the tingle of the sweetest blonde. Shaking her toe feet, a drink of beater strong. I got a high strength feeling like a beaver bump. Ah, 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 ah. Welcome, welcome, welcome in a Jeter Rock. Screwy movie, baby, hit the spinner jock. All you have to know is that I just want to check out the glitter bomb, baby, do a rendezvous. Ah, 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 ah.
ค่ะจากที่ได้ชมความหล่อของตัวรถโดยรอบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่แม่ค้าจะพาไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าแจ้งไว้ก่อนว่า สำหรับเจ้า CBR คันนี้นะคะ ปี 2018 คันนี้บุ๊กคู่มือกุญแจ 2 ดอก book service ครบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อย แต่เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมนะคะว่าไมล์เท่าไหร่และของแต่งมีอะไรบ้างหุยรอคันนี้รับรองนะคะ ใครที่ชอบใน CBR รักสายสปอร์ต ต้องไม่พลาดนะคะคันนี้ป่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้กัน มาเลย เดี๋ยวแม่ค้าจะพามาชมของแต่งของเจ้าคันนี้กันนะคะ โซนด้านหน้านะคะ ก็จะมีกันรอยนะคะ กันลื่นถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ตรงรุ่นนะคะ อ้าว คันนี้นะคะอุ้ยดูสีสิ สีถังแบบเงาเงาช่ำๆวาวๆโอ้ย อ้าว นี่เลย คือแบบว่าให้ตายสิ เธอ คันนี้นะคะไมล์เพียง 9,947 กิโลนะคะ ยังไม่ถึงหมื่นเลยคันนี้เนาะ เอามาเดี๋ยวเราไปดูของแต่งพร้อมๆกันเลย โซนด้านหน้าก็จะมีชิวหน้าแต่งนะคะ ชิวหน้าแต่ง อุดรูกระจกนะคะของ Lazer นะคะ อะไรลงมารู้สึกว่าของแต่งของเจ้าคันนี้จะเป็นของ Lazer หมดเลยนะ นี่ การ์ดหม้อน้ำนะคะ อย่างดี เดี๋ยวเราไล่ไป ด้านนี้นะคะ ก็จะมี นี่ กันล้มนะคะกันล้มซ้ายขวา ของ Lazer เหมือนกันโหย ดำแดงนะคะของแต่งตัดทอง โคตรหล่ออ่ะ อ้าว ตอนนี้นะคะ อุดโครง มา นี่เลยท่อคันนี้อยากให้ฟังมากสำหรับใครที่ชอบแบบกระหึ่มลั่นๆนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงท่อนะคะคันนี้ท่อแต่งนะคะ Daivo นะคะ slip-on ไทเทนะดู โหอย่างเข้าอ่ะ มาด้านหลังนะคะมีกันดีดนะคะช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนแล้ว มีไว้ ดีแน่นอนนะคะกันดีดของ Lazer เหมือนกันส่วนด้านหลังตรงนี้ ท้ายสั้นนะคะพับได้อ่ะ Lazer อีกแล้วครับผมแต่แม่ค้าไม่ขอดึงนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างแน่นเนาะ ไฟท้าย ไฟเลี้ยวนะคะเป็นไฟเลี้ยวในตัวเดี๋ยวแม่ค้าเปิดให้ดู นี่นะคะไฟท้ายเป็นไฟเลี้ยวในตัว ชู มาไล่มาตรงนี้เลย นี่นะคะโซ่สเตอร์ ยังเหลือๆนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเหมือนกันก็จะมี กันล้มนะคะกันล้มแล้วก็ อุดโครง โอ้ยสำหรับตัวเครื่องคือแบบว่ากริบๆนะคะ ไม่มีน้ำมันเยอะไม่มีน้ำมันซึมนะคะ โอ้ โอเคใครได้เจ้าคันนี้ไปเนาะ นอกจากไมล์น้อยแล้วยังจะหล่ออีกของแต่งก็แบบว่า พอตัว โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้กันเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้กันนะคะแม่ค้าสูง 160 เนาะเดี๋ยวแม่ค้าจะลองเทียบให้ดูว่าระดับความสูงเท่านี้กับเจ้า CBR คันนี้นะคะว่ามันจะอยู่ประมาณไหนโอเคนะคะ ไปกันครับ โหย หล่อจริง โห นี่เลย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะโอ้โหกำลังพอดีเลยแหละ สายสปอร์ตคือห้ามพลาดเลยนะเจ้าคันนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ดูระบบไฟก่อนเนาะระบบไฟติดครบทุกจุดนะคะ ไฟสูงไฟต่ำ ไฟผ่าหมาก ไฟเลี้ยว ซ้ายขวานะคะ อ้าว ไป พร้อมกันหรือยัง ได้ไหม โหยนี่แค่สตาร์ทนะคุณ โอ้โห เฮ้ย มันได้ มันได้ โอเคนะคะ สำหรับเจ้าคันนี้ โหย เสียงท่อโคตรลั่นนะ ลั่นลั่นแน่นแน่นดุดุ เข้ากับรถมากนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจเจ้า CBR ปี 18 คันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะเปิดราคาให้เนาะ มาเลยโหยได้ไปถือว่าคุ้ม คุ้มจริง ไมล์น้อยสภาพดี เท่าที่ได้ฟังจากเสียงเครื่องก็น่าจะพอรู้แล้วนะว่ามัน แน่นแค่ไหนนะคะ เดี๋ยว มา แม่ค้าจะเปิดราคาให้นะคะสำหรับเจ้าคันนี้ ทางร้านเราเปิดให้ราคาเงินสดนะคะ เพียง 189,000 บาทนะคะสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็จัดได้ทั้ง 2 ที่นะคะ มีตะวันออกลิสซิ่งแล้วก็กรุงศรีออโต้เหมือนเดิมค่ะ และท่านไหนที่ ต้องการจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ออกรถใช้เงินเพียง 9,999 บาท <laughs> แม่ค้าชอบให้ราคานี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการจะจัดไฟแนนซ์เนาะคือแบบว่าราคาออกรถเบาๆ จบทุกขั้นตอนนะคะ คือไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มแล้วเนาะแล้วก็ผ่อนนะคะ คันนี้ตกเดือนละประมาณ 4,800 นิดๆนะคะ 60 งวด นี่ได้รถปีใหม่นะคะ แล้วก็สภาพดีไมล์น้อยด้วย รับรองไม่ผิดหวังนะคะ และก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ สนใจจะซื้อหรือขายรถก็เหมือนเดิมเนาะยังไงก็ติดต่อมาที่ทางร้านได้เลย ปกติแม่ค้าจะลงรายละเอียดไว้ในคำอธิบายเนาะถ้ายังไงก็เข้าไปดูได้มีทั้งเพจแล้วก็ Facebook Line เบอร์ติดต่อสามารถติดต่อมาได้เลย ลูกค้าท่านไหนคือแบบว่าช่วงนี้โอ๊ยไม่อยากมีภาระเพิ่มและอยากจะตัดภาระออกแม่ค้ามีบริการปิดไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ ทุกอย่างทางร้านเราจะจัดการให้ถึงที่นะคะ ไม่ต้องมาที่ร้านก็ได้เนาะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ รีวิวของเจ้าคันนี้แม่ค้าขอจบ เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ายังไงก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง N BIKE CHARAN เหมือนเดิมเนาะส่วนใครแบบว่าแวะเวียนผ่านเข้ามาทักได้นะคะ สติกเกอร์หรือส่งอีโมจิเล็กๆมาอย่างน้อยก็แบบว่าเป็นกำลังใจให้แม่ค้าเนาะโอเคครับ ถ้ายังไงก็ไปก่อนแล้วนะคะวันนี้ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ